สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเองอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกันค่ะ โดยกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราจะมาทำร่วมกันนะคะ ก็คือการร้อยหลอดหรรษานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปร้อยหลอดกันนะคะ คุณครูก็มีบทเพลงมาให้เด็กๆ ช่วยกันร้องและบริหารกล้ามเนื้อมือไปพร้อมๆกันค่ะ เพลงที่คุณครูเอามาฝากก็คือ นิ้วมือมาเจอกันนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วชูมือขึ้นมาสองข้างเลย แล้วก็กำมือไว้นะคะ รอฟังเสียงเพลงจากคุณครูว่าคุณครูจะเรียกนิ้วไหนก่อนนะคะ นิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วชี้มาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน 10 นิ้วมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาร้อยหลอดพร้อมกันนะคะ โดยก่อนที่เราจะร้อยหลอดเนี่ย คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันก่อนนะคะ อันนี้คือถุงที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆแล้วนะคะ โดยคุณครูจะเอาหลอดมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ และสั้นนะคะ ด้านในก็จะมี เป็นเชือกเส้นสีขาวๆนะคะ โดยจะมีด้านหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับเข็มเลย และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นเชือกร้อยนะลูก ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นเด็กๆดูในถุง ก็จะเป็นหลอดนะคะ หลอดที่คุณครูตัดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาร้อยกัน โดยคุณครูจะขอหยิบมาทำให้เด็กๆดูทั้งหมด 10 ชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามานับร่วมกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ 10 วันนี้คุณครูจะทำให้เด็กๆดูทั้งหมด 10 ชิ้นก่อนนะคะ วิธีทำเด็กๆเอาที่มีความแหลมแบบนี้นะคะ ด้านที่มีความแหลมเนี่ยเราจะใช้ก่อนเลย เราก็จะเอาความแหลมเนี่ยสอดเข้าไปในรูของหลอดนะคะ แล้วก็ร้อยให้ไปถึงข้างล่างเลย เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ โดยเด็กๆไม่จำเป็นต้องเอา 10 เหมือนคุณครู แต่เด็กๆสามารถเอาออกมาร้อยให้เต็มเชือกได้เลยนะคะ อันนี้คุณครูทำให้ดูขอเอาแค่ 10 ชิ้นก่อนนะคะลูก เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการร้อยหลอดนะคะ เด็กๆ จะช่วยให้เด็กๆ ฝึกประสาทสัมผัสระหว่างมือกับตาได้ดีมากขึ้นนะคะ อย่าลืมขณะที่หนูทำและเมื่อหนูทำเสร็จนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพของหนู ส่งกลับมาแบบนี้ให้คุณครูเลยนะคะ วันนี้เราได้มาร้อยหลอดกัน และหลอดอันนี้คุณครูก็อนุญาตให้เด็กๆ เอาไว้ที่บ้านเลยนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมที่บ้านเลย ไม่ต้องเอามาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆร้อยหลอดสนุกไหมคะ ค่ะ คุณครูก็จะพยายามหากิจกรรมหลายๆ อย่างมาให้หนูทำนะคะ เพื่อไม่ให้หนูเกิดความเบื่อเนาะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย